ราศีกันย์เนี่ยดาวเสาร์เนี่ยจะไปเล็งลัคนาของคุณอยู่ 4 เดือนนะครับนับจากวันที่ 19 พฤษภาเป็นต้นไป เรื่องที่น่าระวังเรื่องที่น่ากังวลมีหลายเรื่องเหมือนกัน เรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวล โดยเฉพาะคนรักนะครับรวมไปถึงเรื่องหุ้นส่วนธุรกิจการงานด้วยนะครับที่มีการแบ่งปันหุ้นส่วนการแบ่งปันเงินกันระมัดระวังเรื่องการทำอะไรที่มันเสี่ยงทุกชนิดไปลงทุนกับใครไปแชร์อะไรกับใครแชร์ลูกทรงแชร์ลูกโซ่เอาไว้ศึกษาให้ดีก่อนในเรื่องการลงทุนต่างๆดังนั้นระวังเรื่องการลงทุนการจัดการสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับอาจจะตึงเครียดกันไปบ้างหมั่นทำบุญ พากันเข้าวัดเข้าวานะครับหรือต่างคนต่างสงบปากสงบคำคือไม่ปะทะกันก็ได้เพราะดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวของความเงียบการใช้สติส่วนสำหรับใครที่ยังโสดอยู่หรือว่ามีคนคุยยังไม่ได้แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันจะตึงเครียดมีเรื่องกังวลเข้ามาอีกอันนึงที่น่าสนใจมากนะครับของชาวราศีนี้ก็คือส่งผลบางอย่างกับลูกหลานบริวารด้วยอาจจะตั้งครรภ์ไม่ตั้งตัวและหรือมีปัญหากับลูกน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้เป็นยังไงเจ็บไข้ได้ป่วยต้องโยกย้ายจากลาอะไรประมาณนี้เป็นโทนของความกังวลครั้งใหญ่ๆ